พี่สาวแต่งงานกับคนเกาหลีแล้วหนูอยากไปทำงานอยู่กับพี่สาวต้องทำแบบไหนคะ พี่สาวแต่งงานกับคนเกาหลี ถ้าไปทำงานมันก็ต้องเป็นวีซ่าทำงานนะคะพี่สาวแต่งงานกับคนเกาหลี ถ้าแต่งแล้วเนี่ยยังไปไม่ได้นะคะ แค่แต่งยังไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าพี่สาวได้วีซ่าแต่งงาน F6 แล้วนะคะ ต้องเป็นวีซ่า F6 นะ ถ้าพี่สาวไปด้วยตัว C3 หรือตัว KETA อย่างเงี้ย ก็คือยังไม่ได้นะคะ ถ้าพี่สาวมี F6 แล้วเนี่ยสามารถเชิญน้องสาวหรือญาติพี่น้องนะไปด้วยตัววีซ่า E8 การเกษตรได้ แต่วีซ่า E8 การเกษตรไม่ใช่ทุกที่จะทำได้นะคะ มันต้องอยู่ที่ว่าพี่สาวอยู่เขตไหน เขตของพี่สาวนะคะเขาขาดแคลนแรงงานการเกษตรไหม มีนายจ้างไปขอขึ้นทะเบียนไว้ไหม ถ้ามีนายจ้างไปขอขึ้นทะเบียนขอแรงงานต่างชาตินะคะ แล้วพี่สาวอยู่ในเขตที่ทำได้ แล้วมัน match กันนะคะ มันถึงจะออกเป็นวีซ่า E8 การเกษตรให้ได้ แต่โดยทั่วไปนะคะ ไม่มีนายจ้างแล้วจะไปกับพี่สาวเนี่ย อันนี้คือไม่ได้นะคะ วีซ่าเกาหลีเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ อย่าไปเสียเงินฟรีนะคะ อย่าไปถูกหลอกกันนะ ใครที่ตามเพจของมาดามเนี่ยเตือนแล้วนะคะ แม้ว่ามีญาติมันก็ไม่ได้ไปง่ายนะคะ เขามีข้อกำหนดเยอะแยะมากมายเลยในเรื่องของตัววีซ่า วีซ่าติดตามนะคะ สามารถไปเลี้ยงหลานได้นะคะ หลานสมมติว่าพี่สาวมี F6 แล้วคลอดลูกนะคะ ต้องเอาน้องสาวหรือพี่สาวเนี่ยไปช่วยเลี้ยงหลานได้ หรือจะเอาพ่อเอาแม่ของ ตนเองนะคะ ไปช่วยเลี้ยงหลานได้แบบนี้ได้นะคะ ในเรื่องของตัว วีซ่าติดตามนะคะ